ไงวันนี้เหนื่อยไหมฮะ
เขาก็เลยมาทัก เหนื่อยดิโอวิ่งงานอุตลุดทั้งวันแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าไหม
ได้ได้ป้าถ่ายนะ อะไร นี่มือถือใครมาอยู่ในกระเป๋ามาได้ไง มีปากกาก็ต้องเป็นโน้ตดิโน้ตเก้า
สวัสดีครับพ่ออิน
น้องน้องน้องกาย
อ่าวันนี้นะฮะเป็นวันที่สำคัญมากๆเพราะว่า
เราจะไป
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์หม่าม้ากันเซอร์ไพรส์อะไรกันรู้ไหม
ใช่ ซื้อโน้ตเก้าให้
เออเพราะว่าเอางี้
มาม่าอยากได้มากมาม่าคือเห็นแล้วแบบจะ
หม่าม้าเนี่ย ช่วงที่เขาจองกันอะที่แบบเหมือนแบบช่วงแรกเลยอะเขาก็พยายามจองแล้วเขาก็จองไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็ตัดบัตรไม่ผ่านเดี๋ยวก็เครื่องเต็มอะไรไม่รู้สุดท้ายเขาเลยยอมแพ้แล้วเขาก็เลยตัดใจแล้วไม่อยากไม่ไม่ไม่จองแล้วเราก็เห็นแล้วเราก็บอกว่าเราก็อยากจะให้หม่าม้าเนาะ เออเพราะว่าหม่าม้าเขาก็ ไม่เป็นไรหรอกก็อยากได้ก็มันจะแพงตอนนี้คือมันแพงกว่าตอนที่ ที่มันเปิดจองตอนแรกประมาณ สามพัน บาทมั้งตอนแรกมันจะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หรืออะไรเนี่ยแล้วแล้วพอจองไม่ทันก็เลยเป็นราคาที่ อะไรอ่ะสองสี่เก้าศูนย์ศูนย์มั้งพอพอมันแพงขึ้น สามพัน หม่าม้าก็เลย ไม่เอาเพราะว่าเขาเรียกว่า งกไง สามพัน <laughs> จองไม่ได้ก็เลยงอนแต่ป๊าป๊าก็คิดว่าเออก็ไม่เห็นเป็นไรเลยถ้าอยากใช้มากๆก็ สามพัน บาทเองใช่ไหม ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนมันก็ตกแค่เพิ่มอีกเดือนละร้อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากทางนี้มากกว่าเออใช่เดี๋ยวเราไป ไปไปที่ร้านกัน อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสามนะนี่ก็มาที่โซนมือถือแล้วเนี่ยเขาขายมือถือกันเต็มเลยแต่ว่า ไอ้มือถือเดี๋ยวนี้ต้องซื้อที่ช็อปแบบ AIS อะไรเงี้ยเราใช้ AIS ใช่ไหมเอออ่ะไหนไหนทางไหนครับกาย อ๋อไหนไหนช็อป AIS นะฮะ อ่าเดี๋ยวไปไปช็อป AIS กัน อ่าเจอแล้ว
ไม่ซื้อของช็อปซัมซุง
อ่ะ ช็อปซัมซุงกลายเป็นแพงกว่านะ แต่ถ้าซื้อแบบแบบติดสัญญาติดสัญญาใช้มือถือเขาด้วยอ่ะจะถูก อืมเดี๋ยวไปดูก่อน นี่เอตอนนี้ก็มาปรับคิวเรียบร้อยแล้วพอดีพ่ออินอ่ะเป็น Serenade ค่ะนี่เป็น Serenade เขาก็เลยให้มานั่งรอ ในห้อง Serenade ได้มี มีอะไรกินมั่งเกสไปดูสิ อ่านี่ในนี้ก็จะมีช็อกโกแลตให้กินด้วยนะเกสกินน้ำเปล่านี่เออเอาช็อกโกแลตอ่ะ มีชานมด้วยกินชานมด้วยดีกว่า อันนี้จ่ายตังค์ปะเนี่ยฟรีเนาะ น้องเขารู้ปะเนี่ยว่าเรามา อ่ะเกสเอาชานมให้ป๊าบ้าหน่อยนะ เอากายนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงตรงนี้ก็มีน้ำโอ้นั่งลงนั่งลง <laughs> อุตส่าห์ไปเอาน้ำมา ตั้งไว้ดิตั้งไว้
ป๊าป๊าชานมใช่ไหม
เออปลาชานมปลาชานม อันนี้ช็อกโกแลตนะกายจะกินช็อกโกแลตเปล่า อ่ะงั้นงั้นให้กายก่อนอันนี้อ่ะ
เหมือนหมดเลย
อ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งกินตรงนี้ อ่านั่งกินมันยังร้อนอยู่นะเป่าก่อนนะ อืมพึ่ง อ่ะตอนนี้เราต้องออกมาจากช็อป AIS ก่อนเพราะว่า ตอนแรกอ่ะซื้อจะซื้อที่ AIS นั่นแหละแต่ว่า AIS อ่ะช็อปเขาอ่ะมีแต่สีดำซึ่ง เอ่อแม่แอนแอบถามมาแล้วเขาอยากได้สีน้ำเงิน ทีนี้ไอ้ปากกาปากกาสีสีเหลืองเหลืองทองทองอ่ะเพราะว่าเหตุผลเนี่ยคือบอสวสินทร์เขาเขาโฆษณาอันนี้แน่ๆเลยคิดว่าแล้วเขาชอบมากเออก็เลยอ่ะอย่างนี้ต้องไปซื้อที่แล้วพนักงานขายเขาบอกว่าให้งั้นเขาไปเช็คที่เทเลวิสมาช็อปเทเลวิสดังนั้นน่ะ เอ่อเทเลวิสจะมีก็เลยต้องไปซื้อที่เทเลวิสดังนั้นเดี๋ยวพ่ออินจะเดินไปช็อปเทเลวิสอีกอันหนึ่งนะ วุ่นวาย อืม อ่า มาแล้วนี่เครื่องใหม่สีน้ำเงินค่ะ บอสวสินอย่างที่แอนเขาอยากได้โอเคอ่ะ อะไร นี่เขาเช็คเครื่อง มีรอยบาดแผลครับ <laughs> จ่ายไปเยอะเจ็บ <laughs> อ่าอันนี้อุปกรณ์นะคะมีสายชงสายชาร์จ มากมายอ่านี่ test ก่อน นี่ค่ะรุ่นปากกาทองค่ะ บอสวสินค่ะอ่า <laughs> เป็นไงเราได้เครื่องแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อนในรถเดี๋ยวไปรับหม่าม้าพอดีมาเซอร์ไพรส์โอเคไหมดูสิหม่าม้าจะเป็นยังไงนะ อากายตอนนี้นี่เครื่องโน้ตของหม่าม้าเซอร์ไพรส์มาแล้ว นะเดี๋ยวหม่าม้ากำลังมานะคะเดี๋ยวเรามานั่งกินข้าวก่อนเดี๋ยวหม่าม้ามาเดี๋ยวเราจะแอบเอาไปให้อาทีที่
ใช่
หม่าม้ามาอีกทีอ่ะเดี๋ยว
มามาไป
รอนะนี่ปากกาสีทองอ่ะเดี๋ยวรอหม่าม้ามาดีกว่า
อันนี้แค่รูปปากกานะ
อ่าตอนนี้ทุกคนก็กำลังกินแล้วหม่าม้าเมื่อกี้หม่าม้าโทรมาบอกว่าจะถึงแล้วอ่าเดี๋ยวคงเดินมา
อ้า
อ่านี่มาแล้วค่ะ
ยห
พูดถึงูปากกา
กินอาหารหอมฉุยเลยอร่อยปะคะ
อร่อย
มาม่าเดี๋ยวมาม่า
นี่ถ่ายคลิปกันไว้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวมาม่าสั่งอาหารไว้นะ
เออรู้แล้วเดี๋ยวมาขอไปต้องน้ำแบบมึงกดที
โอเค เข้าห้องน้ำแล้ว
อ๋อคุณ
อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแล้วเราเอาโทรศัพท์อ่ะเอาไปแอบใส่ไว้ในโทรศัพท์มาม่าเนาะไอ้ในในกระเป๋ามาม่าตรงนั้นดีกว่าโอเคเอาไกด์ลงอันนี้หน่อยอย่าทำหล่นนะ
เปิดไม่เป็นเปิดไม่เป็น
เปิดไม่เป็นเอาปลาเปิดให้มา ทำไงอีกโอ้มือเดียว เอาละกายเดี๋ยวกายเอามือถือมาม่ามาก่อนไปเอามือถือในกระเป๋ามาม่ามา เอามา อ่ะเอานี้ใส่เข้าไปในเครื่องในในกระเป๋ามาแทนเออแล้วปิดกระเป๋าไปปิดกระเป๋า
โอเค
กระเป๋าอ่า เรียบร้อยตอนนี้เครื่องเก่าอยู่นี่ไอ้โน้ตห้านี่สงสัยเข้าพิพิธภัณฑ์ นี่อันนี้ไว้ในเครื่องนี้ยืมวางก่อน ส่วนของ
ทำไหม
ของมาม่านะฮะตอนนี้ถูกกายใส่เปลี่ยนมาเป็น โน้ตโน้ตเก้าแล้วอ่ะเดี๋ยวรอมาม่ากลับมาเนาะ
เก้า
ดูซิว่ากายว่ามาม่าจะเป็นไงจะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น มากเพราะมาม่าแบบ
ฮะ มาม่าอยากได้มากนะ
อยากได้ แบบแล้วแบบ
เออ เดี๋ยวมาดูกันนะโอเคเดี๋ยวรอรอเจ้าตัวกลับจากห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวค่ะถ่ายรูป
พาใครมาครับเนี่ย
พาลูกอีกคนหนึ่งมา
ฮะ อ้าวเหรออ๋อหนูเป็นแฟนคลับเหรอคะ
เชิญค่ะชื่ออะไรคะคะ
ชื่ออะไรคะ
เจนนี่
เจนนี่เหรอฮะหนูตอนนี้หนูออกคลิปอยู่เลยนะคะ
ค่ะตามดูนะคะ
เอามาถ่ายรูปกันเร็ว
มาถ่ายรูปหน่อยน้องกาย
กายกายเอามาเร็วไปถ่ายรูปกันเร็ว
กินอย่างเมามัน
กินยังมากินยังเมามันอยู่ค่ะ ถ่ายรูปหันไปทางนู้นดิลูก
ก็ได้ค่ะ
น้องเจนนี่อ่ะแฟนคลับเรา เจอแฟนคลับด้วยอ่ะ
อืมเจอแฟนคลับเขานั่งอยู่ข้างหน้าร้าน
อ๋อเหรอโอเค
มันจะฉี่กลับมาเขาก็เลยมาทัก
เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยดิโอวิ่งงานอุตลุดทั้งวันเพิ่งมาได้เจอป๊าป๊าเนี่ย
ถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าไหม
ได้ได้ป๊าถ่ายเด็ก
อืม ไม่ไม่ป้าถือกล้องนี้อยู่อะอัดวิดีโออยู่มา
แป๊บนึงนะ เฮ้ยอะไร นี่มือถือใครมาอยู่ในกระเป๋ามาได้ไง
นั่นดิมือถือใครอ่ะ
มือถือใครอ่ะ
นี่มันรุ่นอะไรคะ
รุ่นมีปากกามีปากกาก็ต้องเป็นโน้ตดิ
โน้ตค่ะ ของใครดีนะ
โน้ตเก้า
ของใครดีนะ
ของใครของม้าเหรอ
ของใครดีกาย
ของม้าเหรอ
ของมาม่า
ของมามา
จริงเหรอ
นี่ค่ะ ของของขวัญเซอร์ไพรส์มามาค่ะ มามาอยากได้อยู่ไหมมามาอยากได้อยู่ไหม
น่ารักมาก อยากได้อะบ่นบ่นจนแบบพ่ออินรำคาญแล้ววะ
ฮะ ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจมาก
นี่ไป
ดีใจมากเหรอ
เลย
ซื้อที่ AIS มา
เนาะคือต้องบอกว่าเครื่องเก่ามันงงแงขั้นสุดแล้วมันก็ยังพอใช้ได้
เดี๋ยวนะมือถืององแงหรือว่าเจ้าของงองแง
เจ้าของงงแง
เอ้ย นี่ไปติดฟิล์มไม่เรียบร้อยแล้วด้วย ไหนไหนไหนลองถ่ายภาพให้ดูดิเอามาถ่ายภาพ
เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไปจุ๊บปะปาสับก่อน
เฮ้ยจุ๊บไม่พอหรอกงานเนี้ยเสียไปหลายตังค์ จุ๊บไม่พอหรอก
ไม่บอกบอก กล้องอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวใช้ไม่เป็นอีกอ๋อ
ใช้เป็นใช้เป็น
ไหนในรุ่นนี้มันใช้ใช้รีโมทสั่งสั่งถ่ายรูปได้ป่ะ
ได้ได้ได้
อ่าเอาวางไว้วางไว้อ่า อันนี้นะฮะ นี่ไม่ได้งานสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะ
ต้องไม่ทำสติกเกอร์อ่ะ
อันนี้ซื้อจริงเจ็บจริงนะฮะหมาม่าค่ะ
ไม่ทำสติกเกอร์ก่อนเหรอ
นี่มาใช้กล้องดู ใช้งานได้ไหมฮะนั่นแหละกดตกลงไหมอ่า โอ
นี่นะคะกายอ้ย่าบังป๊าป๊า หนึ่งสอง
อ้าวรีโมทก็อะไรอ๋อมันเป็นครั้งแรกๆใช่ไหมสามารถไหม
รีโมท
อ่าถ่ายได้ไหมฮะ นี่เป็นตั้งค่าครั้งแรกอ่ะ
ปิด
อ่ะอ่ะหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
เอ้ยถ่ายได้จริงเปล่า
ไอได้ไอได้นี่
มามา มามา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเกิดมามามีรุ่นใหม่แล้วอะ
อุ้ย
เดี๋ยว
มามา
อ่าใหม่เลย
เจ๋งแป๊บนึงนะคือคือเพิ่งมายังไม่ได้
ซื้อเครื่องใหม่อ่ะ
ยังไม่ได้เซตอะไรเลยนี่
มันจะเบ่งเบ่งนิดนึง เอ
นี่
มามา
อ
อะไรคะ
ถ้า ถ้าเกิดว่ามามามีเครื่องใหม่ที่ถูกใจกว่านี้หนูจอง
โอ้
รอ take take over แล้ว
คือหม่าม้าเป็นคนที่ซื้อของแพงนะคะแต่เราก็ใช้แบบ
นะ ใช้คุ้มค่า
ไม่ใช่รุ่นใหม่มาก็เปลี่ยนเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่าง
ถ้าเกิดว่ามามาไม่เอาโน้ตห้าแล้ว
เนาะ
หนูจะเอานะ
อย่างเครื่องเก่าหม่าม้าโน้ตห้าใช่ปะ
เออตั้งสามสี่รุ่นแล้วเนาะที่ผ่านมา
ใช่ อันเนี้ยโน้ตเก้ามันก็สี่รุ่นแล้ว
กี่ปีละกี่ปีละ
ประมาณสามปี
เอาจริงๆอ่ะโน้ตสี่มันเป็นของจี้นะเอ้ย
คือพอโน้ตเก้าออกปุ๊บโน้ตห้างองแงปั๊บ
มันเป็นของปลา
งงแงปั๊บเลยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
นี่อันนี้เครื่องหนู
รวมถึงคนใช้ด้วยนะมันจะงงแงด้วยอันนี้
อันนี้ของหนู
น่ารัก
โน้ต
เอา
มาก
สี่
จริงๆอ่ะมันเป็นของป้าก่อนนะ
โอเคถ้าซัมซุงดูอยู่นะฮะส่งให้ป๊าป๊าบ้าง
ยิ้มหน้าบานไหม
<laughs> ถ้าซัมซุงดูอยู่นะนี่คนนี้ยังไม่ได้เออนี่
คนนี้ก็ยังไม่ได้
อันนี้ <laughs> ส่งไว้ด้วยอ่ะวันนี้ไปก่อนดีกว่ามาดูคนหน้าบาน
คนนี้ก็ยังไม่ได้
ไม่วางเลยอ่ะเนี่ยได้กลับมายังไม่ได้วางเลย <laughs> ดูตัววันนี้ฝันดีแล้วนะอ่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย